สวัสดีครับผม เช้านี้ก็อยู่ที่ ฟาร์มฮวกครับผม นี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ หลายครับผม เอิญวันนี้มามีโอกาสดีๆมาเอาฮวกครับก็เลย พามาเบิ่งฮวก มาซื้อฮวกครับผม มาซื้อลูกอ๊อด ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งนำ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับดีฮะสุดยอดเลยครับ นี่ครับพามาเบิ่ง เออ ใช่ละตัวฮวกเลยนะครับเด้อ ของก็ตักฮวกอยู่ข้างบนครับบัดนี้ลงมานำ ผมก็เลยมาเบิ่งก็เลยเจอโอกาสถ่าย ให้เบิ่งครับผมเป็นคลิปพิเศษครับมื้อนี้ อืม ฝั่งนี้เป็นบ่อเขาเตรียมไว้ที่ว่าตัวนี้ เขามีน้ำเลย นี่ครับ เขาเฮ็ดดีเลย นี่ไหม เป็นแบบ ผืนเป็นทรายนะครับเฮ็ดเป็นบ่อบ่อเป็นเป็นผืนทรายนะครับ ถือว่า โอเคเลยนะเนี่ย <coughs> ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งว่าบ่อเขาเป็นผืนบ่อดินครับแต่เป็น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 ทรายเลย แบบทรายเลยครับผมนี่ว่า เป็น เป็นทรายเลยถือว่าเฮ็ดได้ดีแฮงครับผมโอเคเลยนะเนี่ย ครับ เวลาเติมน้ำก็จะดี นี่นะ นี่นะ มาซื้อฮวกครับผมไปไปเบิ่งไอ้ เขากอกฮวกดีกว่าดีกว่าดูนี่บ่มีหยังเด้ ไปเบิ่งเขากอกฮวกครับอยู่ข้างบนครับผม นี่ครับฮวกที่เรามาซื้อนะครับ
ขายจังไดบาท
ครับ
กิโลขายเพราะว่ามันขายเป็นโล
นั่นครับ
ขายเป็นโลเดียวเองอะโลละ
ที่เราไอ้สร้างไว้นะ เราก็จะมาเอาไปใส่รถให้นะครับผม นี่ครับผม ออกขาแล้วตัวนี้ เออ
ขายอยู่อ่ะ ต่างก่อนอ่ะ
นี่ครับฮวกที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็นี่ครับประมาณถุงนี้ถุงละร้อยบาทนี้
สิบสอง
ถุงจะบาทวะถุง ถุงจะบาท
กิโลละร้อยห้าสิบ
บ่
ถุงละกิโลเอามาใส่นี่ก็ได้
เอาบ่
ก็แล้วเออ
เอาบ่จะเอา เอาตัวนี้ออกยังกันนะโอ้มันขาดกัน โอ้ ครับ ฮะ ครับครับ <chuckles>